สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ วันนี้วันสงกรานต์เนาะ ปีใหม่ไทยใช่ไหมคะ ก็มาดูกันสิว่าจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ต้อนรับปีใหม่ไทยของเรานะ โอ้โห Two of Cups มาแล้วมาแล้ว Queen of Wands Strength ว้าว Hermit โอ้ Wheel of Fortune พลังงานดีมาก ขอดูไพ่พระพิฆเนศหน่อยนะคะ Belonging Insight Daydream Dolphin โห โอเค ข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ <laughs> โดดเด่นมากๆในเรื่องของความรัก อ่ะ ใครโสดอยู่ ใครโสดอยู่มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ คนที่เป็นเนื้อคู่ ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่นะ เป็นเนื้อคู่แบบคู่บุญ คู่บารมี คู่ที่จะทำให้คุณฟิน คนที่จะทำให้คุณแบบมีความสุขอะค่ะ เป็นคู่แท้ เป็นคู่แท้ที่แบบว่าเป็นของของคุณจริงๆอ่ะเป็นคนของคุณจริงๆเพราะฉะนั้นคำว่าเป็นคนของคุณจริงๆหมายความว่าคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะต้องไปแย่งชิงกับใครเพราะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ของของคุณก็คือของของคุณ คนของคุณก็คือคนของคุณอยู่วันยังค่ำความรักโดดเด่นมากๆใครที่มีคนคุยหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วก็รักกันดีมากขึ้นนะคะ รักกันมีความสดชื่นชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นใครทะเลาะกันได้คืนดีกันนะใครที่แบบมีปัญหาอะไรกันอยู่เดี๋ยวมีการปรับความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าถ้าใครที่ไม่ใช่คู่ของคุณก็อาจจะต้องมีเหตุให้ออกไปเพราะอะไรเพราะคู่ที่แท้จริงของคุณนะจะต้องเข้ามาแล้วอ่ะจำเป็นที่จะต้องเข้ามานะคะ Wheel of Fortune บอกว่ามันถึงเวลาแล้วดวงของคุณจำเป็นที่จะต้องเจอคนที่ใช่ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้มี การแบบว่า คุณคบกับใครอยู่แล้วอยู่ๆเขาเทคุณเขาทิ้งคุณเขา หนีหายไปอ่ะไม่ต้องตกใจนั่นคือ มันเป็นเรื่องที่เขาจำเป็นจะต้องออกไปจากชีวิตคุณนะคะเพราะเขาไม่ใช่ แล้วทีเนี้ยคนที่ใช่จะเข้ามาคุณเห็นอยู่เนาะ ยิ่งคนโสดนะถ้าใครที่โสดอยู่แล้วนะคะคุณเสน่ห์แรงมากแล้วมีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่เป็นคู่ที่ใช่เลยแล้วแบบ เจอคนนี้แล้วคือจบ ลงตัวไม่ต้องหาคนใหม่ไม่ต้องหาคนใหม่ไม่ต้องมองหาคนอื่นอีกแล้วอ่ะ คุณอาจจะมีความแตกต่างกับเขามากๆนะคะบางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคู่ของคุณเนี่ย หรืออาจจะมีเรื่องอะไรที่มีความต่างกันมากๆลักษณะนิสัยใจคอทัศนคติอะไรที่ต่างกันแต่ว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะ เข้ากันได้เข้ากันได้ดีอยู่ด้วยกันได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณจะสบายอกสบายใจเหมือนหายใจได้เต็มปอดอีกครั้งอะค่ะเพราะว่าไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องราวอะไร ที่ต้องทำให้เป็นทุกข์ ปัญหาอยู่ๆมันจะหายไปเองเลยนะ ปัญหาที่แบบมันเคยคาราคาซังหรือว่าใครมีปัญหาชีวิตอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะรู้สึกว่าแบบอ้าวอยู่ๆมันเคลียร์ได้เฉยเลยอยู่ๆมันหาทางออกหาทางแก้แล้วปัญหามันก็จบไปง่ายๆอย่างนั้นอะ จบไปเฉยๆเลยอะแล้วคุณจะแบบ เฮ้ยสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ หายใจได้โล่งรู้สึกแบบ มีเวลานั่ง ชิลๆแบบบางคนอาจจะใช้คำว่าแบบไปนั่งโง่ๆริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปนั่งโง่ๆอยู่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องทำอะไรมันไม่มีอะไรให้ต้องคิดมากไม่มีอะไรให้ต้องกังวลนะมันเป็นอารมณ์นั้นเลย เป็นความรู้สึกดีนะ <laughs> เป็นความรู้สึกดีนะ เหมือนแบบ ถึงเวลาของช่วงพักผ่อนของชีวิตอะค่ะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งนั้น แล้วก็ใครที่เจ็บป่วยอยู่จะหายป่วยนะคะ จะสุขภาพดีขึ้น ร่างกายแข็งแรงขึ้น อะไรอีก คุณจะฉลาดขึ้นด้วย <laughs> ฉลาดหมายถึงว่าอาจจะ รู้อะไรมากขึ้นน่ะ แบบเข้าอกเข้าใจอะไรได้มากขึ้น จากตอนแรกที่แบบ คิดอะไรไม่ออกเลย หรือว่ามองอะไรแล้วแบบมันติดขัด มันเป็นปัญหานู่นนี่นั่น คิดไม่ตก ปลงไม่ตก อยู่ๆคุณจะเริ่มแบบตื่นรู้อะ ตื่นรู้ คิดได้ เข้าใจอะไรอะไรมากขึ้น เข้าใจสัจธรรมของโลกมากขึ้น แล้วทำให้ปลงตก ทำให้คุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น เข้าใจชีวิต ทีเนี้ยพอคุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ คุณก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น คือไม่คิดมาก ไม่กังวล บางคนเหมือนตาที่สามเปิด คำว่าตาที่สามเปิดเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเห็นผี เห็นวิญญาณ เห็นอะไรแบบนี้นะ แต่มันเหมือนเป็นการตื่นรู้อะค่ะ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณอะ ยิ่งถ้าใครทำสมาธิ อยู่เป็นประจำนะคะ นั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสที่แบบว่า จะมีสติอยู่กับตัวตื่นรู้หรือว่า เข้าอกเข้าใจในปัญหาอะไรต่างๆที่มันเคยค้างคาในใจคุณนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมาในรูปแบบของเซนส์ต่างๆนะคะ ที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคุณ โอเค เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ย อะไรอะไรอ่ะมันดูจะเข้าทางคุณไปหมดเลย เป็นแบบ ง่ายไปหมดเลยอะค่ะ ไม่มีอะไรติดขัด ไม่มีอะไรมาขัดขวาง หรืออะไรที่มันเป็นปัญหาอยู่ อยู่ๆมันก็หายไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ ดีปะ ดีไหม ดีนะ เลิศอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงดวงเปิดนะคะ อ๋อ ผู้อ่านไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผู้อ่านไม่ได้เรียนเรื่องของดวงดาวอะไรมานะคะ แต่ก็พอจะรู้อยู่บ้างว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์เนี่ย ก็คือถ้านับตามจันทรคติ ของไทยอ่ะ มันเหมือนกับว่า อ่ะ หลังช่วงสงกรานต์มันเป็นปีใหม่ไทยเนาะ แล้วมันจะมีเรื่องของการเคลื่อนของดวงดาว ผู้อ่านไม่แน่ใจว่าเป็นวันไหน รู้สึกจะวันที่19 เมษายนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่มันเหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนดวงอะค่ะ เปลี่ยนโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ ดวงของคุณน่ะอาจจะรอผ่านหลังสงกรานต์ไปสักนิดนึง แล้วดวงคุณจะแบบเปิดโล่งแล้วก็แบบคือทุกอย่างมันดีหมดเลย หน้าที่การงานก็ดีนะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบเซอร์ไพรส์อะแบบว่าไม่เคยคิดว่าเจ้านายจะมองเห็น ไม่คือปกติเจ้านายอาจจะแบบมองข้ามไปมองผ่านหัวไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาใช้งานนะเห็นอยู่แต่ว่าเวลาที่จะโปรโมทเวลาที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มเงินเดือนอะไรเงี้ยมองไม่เห็นหัวคุณเลยอะไรเงี้ยอยู่ๆวันดีคืนดีอ้าวหลังจากหยุดสงกรานต์ไปนานกลับมาทำงานเจ้านายโปรโมทเจ้านายเลื่อนขั้นให้อะไรแบบนี้ อย่างที่บอกอะบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วถ้าใครอะเป็นเจ้าของกิจการนะคะธุรกิจเติบโตก้าวหน้าแล้วบางคนเนี่ยอาจจะมองเห็นหนทางใหม่ๆมองเห็นทิศทางว่าแบบจะทำอะไรยังไงต่อจะขยับขยายยังไงจะทำยังไงให้ธุรกิจอะมันไป ได้ดีหรือไปได้สวยขึ้น เนี่ย สติอยู่กับคุณปัญญาอยู่กับคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเหมือนเข้าทางคุณไปหมด รอหลังสงกรานต์นะคะเดี๋ยวทุกอย่างดีเอง โอเคจบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ